สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากับนุ้ย Have a Nui's Day ประจำวันที่ 20 พฤษภาคม 2564 ค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ YR นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เป็นกำลังใจและติดตามนุ้ยเสมอมาค่ะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ และเขียนเข้ามารายงานสภาพอากาศเข้ามาคุยกันได้นะคะว่าจังหวัดของเพื่อนๆมีฝนตกมากน้อยแค่ไหนนะคะ และถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปของนุ้ยมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้นะคะ ก็มีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ส่วนอ่าวไทยคลื่นสูง 1-2 เมตร และบริเวณนะคะที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ก็ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยค่ะ ควรเพิ่มความระมัดระวังนะคะในการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ สาเหตุก็เพราะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย มีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีกำลังปานกลางนะคะ ตอนนี้พยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆค่ะ ภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในตอนกลางวันนะคะ กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตากค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 36-40 องศาเซลเซียสเลยนะคะ ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย วันนี้ช่วงกลางวันนะคะ ไม่มีฝนค่ะ มีลมอ่อนนะคะ อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส มีฝนตอน 5 ทุ่มถึงตี 4 ค่ะ ปริมาณฝนตอน 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเนี่ย 0.6 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ช่วงกลางวันก็ไม่มีฝนเหมือนกันนะคะ ก็จะมีฝนตอน 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ ที่อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย ท้องฟ้ามีเมฆบางส่วนสลับกับฟ้าครึ้มนะคะ มีลมอ่อนค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส มีฝนตกตอน 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มค่ะ ฝนเล็กน้อยนะคะ ปริมาณฝนถึง 5 ทุ่ม 0.3 มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอน 2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ ที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ มีฝนตกตอนบ่ายโมง ตอน 4 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นค่ะ และก็ตอน 5 ทุ่มถึงตี 1นะคะ ปริมาณฝนถึง 6 โมงเย็น 2.8 มิลลิเมตร 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืน 0.3 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้มีฝนตอน 6 โมงเช้าถึงบ่าย 3 นะคะ และก็ตอน 2 ทุ่มค่ะ ที่อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก มีฝนตกตอน 8 โมงเช้าถึงบ่าย 2 แล้วก็ตกอีกทีตอน 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มค่ะ มีลมอ่อนนะคะ ปริมาณฝน 8 โมงถึงเที่ยง 0.6 มิลลิเมตร เที่ยงถึงบ่าย 2 1.1 มิลลิเมตรค่ะ และก็ตอน 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม 1.3 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็มีฝนตกตอน 8 โมงถึงเที่ยงค่ะ และก็ตอน 2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี สกลนคร และนครพนมค่ะ ที่อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย มีฝนตกตอนเที่ยงถึงบ่าย 2 โมงนะคะ และตอน 5 โมงเย็นค่ะ มีลมอ่อน ปริมาณฝนถึง 6 โมงเย็น 0.6 มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตกตอนบ่ายโมงค่ะ ที่อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา มีฝนตกตอนบ่าย 3 ถึง 5 ทุ่มนะคะ มีลมอ่อนค่ะ ปริมาณฝนถึง 6 โมงเย็น 3.1 มิลลิเมตร 6 โมงถึง 5 ทุ่ม 3.3 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้มีฝนตกตอนบ่ายโมงถึงบ่าย 3 นะคะ ที่อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ฟ้าครึ้มทั้งวันค่ะ มีฝนตกตอน 1 ทุ่มถึง 5 ทุ่ม ปริมาณฝนถึง 5 ทุ่มนะคะ 5.0 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็มีฝนตกค่ะตอน 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืน ที่อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น มีฝนตกตอนบ่าย 3 ถึง 2 ทุ่มนะคะ ฝนหนักค่ะ มีลมโชยนะคะ ปริมาณฝนถึง 6 โมงเย็น 11.6 มิลลิเมตร 6 โมงถึง 2 ทุ่ม 1.4 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้มีฝนตอนเที่ยงถึง 5 โมงเย็นนะคะ ที่อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ มีฝนตกตอนบ่าย 2 ถึง 4 โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝนถึง 4 โมงเย็น 2.4 มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตกตอนเที่ยงถึง 4 โมงเย็น และตอน 6 โมงเย็นอีกสักรอบนึงค่ะ ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ ส่วนมากก็บริเวณจังหวัดราชบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี นครปฐม นครสวรรค์ สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ ที่จังหวัดลพบุรี อำเภอลำสนธินะคะ มีฝนตกตอน 5 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มค่ะ ฝนหนักสลับเบา มีลมโชยนะคะ ปริมาณฝนถึง 6 โมงเย็นไม่ได้มากค่ะ 0.1 มิลลิเมตร 6 โมงถึง 2 ทุ่ม 4.6 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้มีฝนตกละอองตอนบ่าย 3 โมงนะคะ ที่อำเภอเมืองท้องฟ้ามีเมฆบางส่วน ทั้งวันค่ะ มีฝนตกตอน 4 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นนะคะ มีลมโชยค่ะ ปริมาณฝนถึง 6 โมงเย็น 0.8 มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอน 5 โมงเย็นค่ะ ที่อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี มีฝนตกตอน 5 โมงเย็นถึง 3 ทุ่ม มีลมโชยนะคะ ปริมาณฝนถึง 6 โมงเย็น 0.4 มิลลิเมตร 6 โมงถึง 3 ทุ่ม 2.7 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้มีฝนตกตอน 4 โมงถึง 6 โมงเย็นค่ะ ที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี มีฝนตกตอนบ่าย 2 ถึง 2 ทุ่ม ฝนหนักนะคะ มีลมโชยค่ะ ปริมาณฝนถึง 6 โมงเย็น 38.0 มิลลิเมตรค่ะ 6 โมงถึง 2 ทุ่ม 1.1 มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตกตอนบ่าย 2 ถึง 4 โมงเย็นนะคะ ที่อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม มีฝนตกตอนบ่าย 2 ถึง 6 โมงเย็นค่ะ ฝนหนักนะคะ มีลมโชยค่ะ ปริมาณฝนถึง 6 โมงเย็น 6.2 มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตกตอนบ่ายโมงถึง 5 โมงเย็นนะคะ ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่เลยค่ะ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และก็ตราดนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ที่อำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรี มีฝนตกตอน 8 โมง และตอน 11 โมงถึง 5 โมงเย็นนะคะ มีลมอ่อนค่ะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง 0.5 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 5 โมงเย็น 4.4 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้มีฝนตกตอน 9 โมงถึงบ่าย 3 โมงนะคะ ที่อำเภอแกลง จังหวัดระยอง มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึงบ่าย 2 ค่ะ และก็ตอน 4 โมงเย็นอีกสักรอบนะคะ มีลมอ่อนค่ะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง 11.5 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็เที่ยงถึง 4 โมงเย็น 0.4 มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตกตอน 8 โมงถึง 11 โมงนะคะ ตอนบ่ายโมงด้วยค่ะ และตอน 4 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็น ที่อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึงเที่ยง ตอนบ่ายโมงถึง 6 โมงเย็น และรอบดึกอีกสักรอบนะคะ ตอน 4 ทุ่มถึงตีหนึ่ง มีลมอ่อนค่ะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง 9.6 มิลลิเมตร บ่ายโมงถึง 6 โมงเย็น 1.1 มิลลิเมตรค่ะ 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืน 1.7 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็มีฝนตกตอน 7 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ และก็ตอน 2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และยะลาค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี มีฝนตกตอนบ่ายโมงถึง5โมงเย็นนะคะ มีลมโชยค่ะ ปริมาณฝนถึง5โมงเย็น 6.9 มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตกตอนบ่ายโมงและตอน4โมงเย็นค่ะ ที่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร ฝนมาแล้วนะคะ มีฝนตอนเที่ยงถึง4โมงเย็นค่ะ ลมปานกลางนะคะ ปริมาณฝนถึง4โมงเย็น 5.5 มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอน8โมงถึง6โมงเย็นนะคะ ฝนก็มีหยุดบ้างตกบ้างค่ะ ความเร็วลมสูงสุดวันนี้นะคะ 39 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ แล้ววันที่ 21 นะคะ ความเร็วลมสูงสุด 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ก็ขอให้ระวังลมกระโชกแรงไว้ด้วยค่ะ ที่อำเภอศรีชน จังหวัดนครศรีธรรมราช มีฝนตกตอนบ่ายโมงถึง6โมงเย็นค่ะ มีลมอ่อนนะคะ ปริมาณฝนถึง6โมงเย็น 2.5 มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตกตอน9โมงถึงบ่าย3โมงค่ะ ที่อำเภอทานโต จังหวัดยะลา ฟ้าครึ้มทั้งวันนะคะวันนี้แต่ไม่มีฝนค่ะ มีลมอ่อนนะคะ อุณหภูมิสูงสุด 31 องศาเซลเซียส พรุ่งนี้มีฝนตกตอน7โมงเช้าถึง9โมงค่ะ แล้วก็ตอนเที่ยงถึงบ่าย2นะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่เลยค่ะ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ที่อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึง 10 โมงค่ะ แล้วก็ตอนบ่ายโมงถึง 4 โมงเย็น ปริมาณฝนถึง 10 โมง 0.4 มิลลิเมตร บ่ายโมงถึง 4 โมงเย็น 0.6 มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตั้งแต่ตอนตี 5ถึง 5 ทุ่มเลยนะคะ ฝนหนักบ้างเบาบ้างค่ะ ที่อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต มีฝนตกตอนเที่ยงถึงบ่าย 3 ค่ะ ตกอีกทีตอน 5 ทุ่มนะคะ มีลมโชยค่ะ ปริมาณฝนถึงบ่าย 3 0.4 มิลลิเมตร แล้วก็ตอน 5 ทุ่ม 1.0 มิลลิเมตร ตอนตี 2 ก็มีฝนตกยาวไปจนถึง 5 ทุ่มเลยค่ะ ของวันที่ 21 เลยนะคะ ตกทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ ฝนหนักสลับเบานะคะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆเป็นส่วนมาก โดยมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ ส่วนมากในช่วงตอนบ่ายถึงค่ำนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียสค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ แถวบ้านนุ้ยที่เขตทวีวัฒนาก็มีฝนตกประมาณตอน 6 โมงเย็นค่ะ ฝนหนักและลมแรงมากนะคะ ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ มีฝนตกเล็กน้อยตอน 8 โมงเช้าถึง 10 โมงค่ะ ตกอีกทีตอนบ่าย 3 โมง และก็ตอนเลิกงานนะคะ อีกสักรอบค่ะ ตอน 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็น มีลมโชยนะคะ ปริมาณฝนถึง 10 โมง 0.3 มิลลิเมตร บ่าย 3 ถึง 6 โมง 0.8 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็มีฝนตกตอนบ่ายโมงและ 4 โมงเย็นค่ะ จบพยากรณ์อากาศนะคะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย